นักเรียนคะสำหรับกรดเบสที่หนึ่งนะคะ เนื้อหาหลักๆก็จะเป็นเรื่องของการแตกตัวของกรดกับเบส ซึ่งคอนเซปต์ก็คือ กรดและเบสเป็นสารละลายอิเล็กโทรไลต์แปลว่ามันสามารถแตกตัวเป็นไอออนได้ เพราะฉะนั้นถ้ามันแตกตัวได้ดี เราก็จะเรียกมันว่ากรดแก่เบสแก่ แต่ถ้ามันแตกตัวได้น้อย เราก็จะเรียกมันว่ากรดอ่อนเบสอ่อน กรดและเบสมันแตกตัวได้ เราก็จะดูว่าไอออนที่ได้จากการแตกตัวของกรดคืออะไร ก็คือไฮโดรเจนไอออน แล้วก็เบสคืออะไร คือไฮดรอกไซด์ไอออน แปลว่าอันดับแรกเลยนักเรียนจะต้องจำให้ได้ว่ากรดแก่ทั้งหมดมีกี่ตัวใช่ไหมคะ ซึ่งครูก็บอกไปแล้วว่าเป็นไฮโดรกับออกซีก็ไฮโดรคลอริก ไฮโดรโบรมิก ไฮโดรไอดิก เปอร์คลอริก คลอริก ไนตริก แล้วก็ซัลฟิวริก อันนี้คือกรดแก่ทั้งเจ็ดตัว ส่วนเบสแก่ก็จะดูง่ายหน่อย เพราะว่าเราดูจากหมู่หนึ่งจับกับ โอ เอช ใช่ไหมคะ หมู่หนึ่งทุกตัวจับกับ โอ เอช ก็เป็นแก่หมด แต่หมู่สองจะมีแค่บางตัวเนาะ เราจะยกเว้นสองตัวแรกใช่ไหมคะ บี อี กับ เอ็ม จี เนาะ ที่เป็นเบสอ่อน มันสำคัญยังไง มันสำคัญเพราะว่า ทฤษฎีกรดเบสครูข้ามนะคะ เพราะว่าครูพูดละเอียดในห้องไปแล้วเนาะ ครูจะมาที่เรื่องของการแตกตัว เพราะเราบอกนักเรียนว่า ความแรงเราแบ่งประเภทกรดกับเบสตามความแรงในการแตกตัว เพราะฉะนั้นกรดมันคือสารที่แตกแล้วได้ไฮโดรเจนไอออน ส่วนเบสคือสารที่แตกแล้วได้ไฮดรอกไซด์ไอออน ดังนั้นการแตกตัวของกรดกับเบสนักเรียนต้องแยกเป็นสองกลุ่ม ก็คือพวกที่เป็นกรดแก่เบสแก่ กรดแก่เบสแก่เนี่ยมันแตกตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในน้ำ นั่นก็หมายความว่าถ้าสมมติครูมีแคลเซียมไฮดรอกไซด์หนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง โมลาร์ มันแตกตัวมันได้แคลเซียมไอออนกับไฮดรอกไซด์ไอออน แน่นอนว่ามันจะได้ไฮดรอกไซด์ออกมา ศูนย์จุดสอง ถ้าถามว่าทำไมถึงเป็น ศูนย์จุดสอง ก็เพราะว่าเวลามันแตกตัวมันจะได้ไฮดรอกไซด์ออกมา สอง โมลต่อเบส หนึ่ง โมล ใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้าสมมตินักเรียนรู้ความเข้มข้นเริ่มต้นของเบสตัวนี้ นักเรียนก็จะสามารถบอกความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ที่ได้จากการแตกตัวออกมาเลย พอนักเรียนได้ไฮดรอกไซด์ปุ๊บ ความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ปุ๊บ นักเรียนใส่ลบ log เข้าไปหน้าความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ ค่าที่ได้เราจะเรียกว่าค่า พี โอ เอช เพราะฉะนั้น อย่างตัวอย่างนี้เนาะ ลบ log ศูนย์จุดสอง ก็คือลบ log สองคูณสิบกำลังลบหนึ่ง มันก็มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ด แต่ถ้าสมมติข้อนี้เขาเขาถามหา pH นักเรียนก็เอาความสัมพันธ์ว่า pH บวก พี โอ เอช มันมีค่าเท่ากับ สิบสี่ ดังนั้นถ้า pH มีเอ้ยถ้า พี โอ เอช มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ด นักเรียนก็สามารถหา pH ได้ pH ก็คือเอา สิบสี่ มาลบ ศูนย์จุดเจ็ด แปลว่า pH ก็คือ สิบสามจุดสาม อันนี้คือเคสที่หนึ่ง ถ้าเป็นเบสเนาะ ถ้าเป็นกรดล่ะเหมือนกัน นักเรียนเห็นไนตริกปุ๊บ นักเรียนต้องรู้ว่ามันคือกรดแก่ กรดแก่แตกตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลูกศรต้องไปทางเดียว เหมือนกับเมื่อกี้นะ เบสแก่ก็แตกตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลูกศรไปทางเดียว ทีนี้มันแตกตัวได้อะไรไนตริก มันก็จะแตกตัวได้ H บวกกับ เอ็น โอ สาม ลบ ถ้านักเรียนใช้ H บวก ศูนย์จุดห้า โมลาร์ นักเรียนก็จะได้ เอ้ย ถ้านักเรียนใช้ไนตริก ศูนย์จุดห้า โมลาร์ มันจะแตกตัวให้ตัวนี้ หนึ่งต่อหนึ่ง โมลเท่ากัน นั่นก็หมายความว่าถ้านักเรียนใช้ตัวนี้ ศูนย์จุดห้า นักเรียนก็จะได้ไฮโดรเจนไอออนออกมา ศูนย์จุดห้า โมลาร์เท่ากัน ถ้ามันเป็นเบสแก่กรดแก่มันจะไม่ยาก เพราะว่าความเข้มข้นของ H บวกกับ OH ลบที่ได้จากการแตกตัวมันจะสัมพันธ์กับความเข้มข้นตอนเริ่มต้นของกรดและเบสนั้นๆ เมื่อนักเรียนได้ไฮโดรเจนไอออน นักเรียนใส่ลบ log เข้าไป นักเรียนก็จะได้ค่า pH อันนี้ครูผ่านนะ ปัญหาจะอยู่ที่การแตกตัวของกรดอ่อนเบสอ่อน กรดอ่อนกับเบสอ่อนเนี่ย เวลามันแตกตัวเนี่ย นักเรียนจะต้องแยกออกเป็นสองกรณีก็คือ เขาให้ข้อมูลอะไรกับเรามา อันที่หนึ่งคือกรณีที่โจทย์ให้เปอร์เซ็นต์การแตกตัว นักเรียนจำได้เนาะ กรดแตกตัว ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย เขาคิดจากอะไรเปอร์เซ็นต์การแตกตัวคือ เขาก็คิดจากความเข้มข้นของไฮโดรเจนไอออน เทียบกับความเข้มข้นเริ่มต้นที่โจทย์ให้มา แล้วก็คูณ หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นแปลว่าถ้านักเรียนรู้เปอร์เซ็นต์การแตกตัว นักเรียนรู้ความเข้มข้นเริ่มต้นที่โจทย์ให้มา นักเรียนก็จะสามารถหา H บวกได้ ถ้านักเรียนหา H บวกได้ นักเรียนใส่ลบ log เข้าไปหน้า H บวก นักเรียนก็จะสามารถหาค่า pH ของกรดตัวนี้ได้ โอเคไหมคะ ส่วนกรณีที่สอง กรณีที่สองคือโจทย์ไม่ได้ให้เปอร์เซ็นต์การแตกตัวมา แต่โจทย์ให้ค่าคงที่การแตกตัวมา กรดอ่อนเรารู้ว่ามันแตกตัวแค่บางส่วน เช่นเรามีอะซิติก แตกตัวก็ได้อะซิเตตกับไฮโดรเจนไอออน ถ้าเราเริ่มต้นด้วยตัวนี้ ศูนย์จุดหนึ่ง โมลาร์ เราจะไม่สามารถบอกว่าต้องได้ตัวนี้ ศูนย์จุดหนึ่ง โมลาร์ ไม่ได้นะ เพราะว่ามันเป็นกรดอ่อน มันแตกตัวบางส่วน มันไม่ได้แตกตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกรดแก่ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะหาความเข้มข้นของตัวนี้ นักเรียนจะต้องหาจากสองวิธี โดยที่นักเรียนจะต้องนึกก่อนว่าค่า K ที่โจทย์ให้มามันมากหรือว่ามันน้อย แล้วเท่าไหร่ถึงมากน้อย เรากะกะเอาประมาณนะคะ ถ้าค่า K มีค่าตั้งแต่มากกว่าหรือเท่ากับ สิบกำลังลบสองขึ้นไปเนี่ย เราจะถือว่ามันแตกตัวค่อนข้างมากอยู่ ดังนั้นถ้ามันแตกตัวมาก เค เอ เยอะ เราจะต้องหาไฮโดรเจนไอออนจากสมการสมดุล หาจากสมการสมดุลคืออะไร เช่น ให้มา ศูนย์จุดหนึ่ง นักเรียนก็ต้องสมมติว่ามันแตกไป x แล้วมันก็เกิดตัวนี้บวก x บวก x ดังนั้นที่ภาวะสมดุลก็จะเหลือ ศูนย์จุดหนึ่ง ลบ x เหลือ x เหลือ x นักเรียนเอาค่าที่ภาวะสมดุลในบรรทัดที่สามเนี่ยไปแทนค่าในสมการค่า k สมการค่า k หายังไงก็เรียนสมดุลมาแล้วเนาะ เอาตัวนี้คูณตัวนี้หารด้วยความเข้มข้นตัวนี้ใช่ไหมคะ แล้วตัวนี้นักเรียนสมมุติให้มันเป็น x มันก็จะกลายเป็น x คูณ x แล้วก็หารด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง ลบ x ตามนี้เนาะ เสร็จแล้วนักเรียนก็แทนค่า k โจทย์จะให้ค่า k มาเช่น สิบกำลังลบสองอย่างเงี้ยค่ะ นักเรียนก็แก้สมการหา x ซึ่งอันนี้อาจจะต้องแบบอาศัยสมการแบบอาจจะเป็นกำลังสองใช่ไหมคะ อาจจะหรืออาจจะถอด root ไม่ได้ นักเรียนแยกเป็นสองวงเล็บไม่ได้ นักเรียนก็ใช้ลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ อะไรเนี่ยเนาะ ให้ใช้สูตรนั้น แต่ถ้าสมมุตินักเรียนสมมุติเคสที่เคสที่สอง เอาใหม่นะ ถ้าโจทย์ให้ค่า เค เอ มา นักเรียนจะต้องพิจารณาว่าค่า K ที่เขาให้มาเนี่ย สมการเนี้ยแตกตัวมากหรือแตกตัวน้อย ถ้าตั้งแต่ สิบกำลังลบสองขึ้นไปถือว่ามาก ต้องใช้หลักสมดุล เปลี่ยนเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงสมดุลมาหาค่า x ได้ x ก็คือได้ h บวก แต่ถ้าเราถือว่าค่า k มันน้อย ก็คือตั้งแต่ สิบกำลังลบสามลงมานี่ถือว่าน้อย ถ้ากรดแตกตัวน้อย เราสามารถใช้สูตรนี้ได้ ครูอธิบายไปแล้วเนาะว่า h บวกเท่ากับ square root เค เอ ซี ไอ สูตรนี้มาจากไหน มันก็มาจากการที่เราทราบว่าถ้ากรดมันแตกตัวน้อย เช่นเรามี ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วมันอาจจะแตกตัวไปน้อยมาก ดูจากค่า k มันอาจจะหายไปเท่านี้ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่ง ซึ่งค่าขนาดนี้นักเรียนเอามาลบออกจาก ศูนย์จุดหนึ่ง มันก็มีค่าใกล้เคียงศูนย์น่ะ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นความเข้มข้นที่ภาวะสมดุลของสารตั้งต้น มันจึงใกล้เคียงกับความเข้มข้นเริ่มต้นของกรด ซึ่งไอ้คำว่าความเข้มข้นเริ่มต้นครูใช้คำว่า ซี ไอ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนเอามาแทนค่าในเทียบในสมการค่า K ถ้านักเรียนรู้ค่า K นักเรียนแทนค่าตัวนี้เป็น x เป็น x ใช่ไหมคะ แล้วก็หารด้วยความเข้มข้นตัวนี้ ตัวเนี้ยเราบอกว่าตัด x ออกมันก็เลยเท่ากับตอนเริ่มต้น เท่ากับตอนเริ่มต้นก็คือเท่ากับ ซี ไอ นี่คือความเข้มข้นเริ่มต้น นั่นก็หมายความว่าครูย้าย ซี ไอ มาคูณกับ เค เอ ครูก็จะได้ x กำลังสอง ถ้าครูหาค่า x ได้ครูก็จะรู้ความเข้มข้นของ h บวก เพราะฉะนั้นมันก็จะเหมือนกับครูเอา h บวกยกกำลังสองเท่ากับ เค เอ ซี ไอ ครูอยากจะหา h เดียวไม่ยกกำลังสองทำยังไง ครูก็ต้องถอดรูทฝั่งนี้ ดังนั้นอันนี้คือเป็นที่มาค่ะว่าถ้ามันมีค่า k น้อยๆ นักเรียนหา h บวกจากสูตรนี้ได้เลย แต่ถ้าโจทย์ให้เปอร์เซ็นต์การแตกตัวมาหา h บวกจากสูตรนี้ แต่ถ้าโจทย์ให้ค่า k มาแต่มันแตกตัวเยอะ ใช้สูตรนี้ไม่ได้ ก็ต้องมาคิดเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงสมดุล โอเคเนาะ ถ้านักเรียนได้กรดเบสก็เหมือนกัน เบสก็เปลี่ยนเนี่ยหาจากเปอร์เซ็นต์การแตกตัวกับหาจากค่า เค บี เปอร์เซ็นต์การแตกตัวก็คือเอาไฮดรอกไซด์ไอออนที่แตกตัวหารด้วยความเข้มข้นเริ่มต้นคูณร้อยเนาะ ถ้าเขาให้ค่า K มา นักเรียนก็ต้องมาพิจารณาสองกรณีคือ K มากหรือว่า K น้อย ถ้า K มากก็ต้องใช้สมการเหมือนกรดเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงสมดุลแล้วหา โอ เอช ลบออกมาแล้วค่อยไปหา พี เอช แต่ถ้านักเรียนเห็นแล้วว่าค่า K มันมีค่าน้อยมากๆ ตั้งแต่ สิบกำลังลบสามลงมา นักเรียนก็สามารถหาไฮดรอกไซด์ไอออนจาก square root เค บี ซี ไอ ได้ เหมือนกรดทุกประการ โอเคเนาะ อันนี้คือกรดเบสที่หนึ่งนะคะ อีกอันนึงที่เราแทรกเข้าไปก็คือสมบัติความสัมพันธ์ของค่าต่างๆ ความสัมพันธ์ของค่าต่างๆคืออะไร เช่น ความสัมพันธ์ของสารที่เป็นคู่กรดคู่เบสกัน สารที่เป็นคู่กรดคู่เบสกันคืออะไร เช่น กรดอะซิติก ตัวนี้เป็นกรดนะ คู่เบสของมันคือสารที่มีไฮโดรเจนน้อยกว่ามันหนึ่งตัว คู่ของมันก็คืออะซิเตต ถูกไหม ตัวนี้เป็นกรด ตัวนี้เป็นคู่เบส ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดครูเขียนสมการการละลายน้ำหรือสมการการแตกตัวของกรดอะซิติก โดยใช้บรอนสเตดลาวรีนะ ครูเอาไปบวกน้ำ กรดก็จะให้โปรตอนกับน้ำใช่ไหมคะ แล้วมันก็กลายเป็นอะซิเตต แล้วก็กลายเป็นไฮโดรเนียมไอออน นักเรียนจะเห็นว่ากรดละลายน้ำแล้วทำให้เกิดไฮโดรไฮโดรเนียมไอออน แสดงว่าไอตัวนี้แหละคือไอออนที่แสดงความเป็นกรด การการละลายน้ำของกรดอะซิติกมันเป็นกรดอ่อน เพราะฉะนั้นมันก็ เกิดปฏิกิริยาย้อนกลับได้ และก็เกิดภาวะสมดุล ค่าคงที่สมดุลที่เราจะใช้ในที่นี้เราจะเรียกมันว่าค่า เค เอ เพราะมันคือค่าการแตกตัวของกรดอ่อนใช่ไหมคะ ทีนี้ครูเอาคู่เบสของกรดอะซิติกก็คือตัวอะซิเตตมาเขียนสมการการแตกตัวในน้ำของมันบ้าง ครูเอาอะซิเตตมา ครูบวกน้ำเข้าไป อะซิเตตเป็นเบส เบสก็จะรับโปรตอนจากน้ำ กลายเป็นกรดอะซิติก แล้วก็ได้ไฮดรอกไซด์ ไฮดรอกไซด์คือไอออนที่แสดงสมบัติความเป็นเบส แสดงว่าอะซิเตตละลายน้ำเราได้เบส เป็นเบสเห็นไหมคะ เนาะ ค่าคงที่การแตกตัวในที่นี้เราก็จะเรียกมันว่าค่า เค บี เพราะมันเป็นเบส ข้างบนเรียกว่าค่า เค เอ เพราะว่ามันเป็นกรด นักเรียนจับสมการของสารที่เป็นคู่กรดคู่เบสกันมาบวกกัน ฝั่งนี้ฝั่งนี้ตัดกัน ฝั่งนี้ฝั่งนี้ตัดกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่นักเรียนได้ก็คือนักเรียนได้ เอช ทู โอ บวก เอช ทู โอ แล้วก็ได้ไฮโดรเนียมบวกไฮดรอกไซด์ ค่าที่ได้ที่นักเรียนเห็นสมการนี้คือสมการการแตกตัวของน้ำค่ะ เพราะฉะนั้นแปลว่าเมื่อน้ำแตกตัวน้ำได้อะไร น้ำก็ได้ไฮโดรไฮโดรเนียมกับไฮดรอกไซด์ ถูกไหม ค่าคงที่การแตกตัวของน้ำเราเรียกว่าค่า เค ดับเบิลยู เค ดับเบิลยู อาศัยสมบัติเรื่องของค่า K เอามาอธิบายตอนเรื่องสมดุล นักเรียนค่าตัวเนี้ยมันมาจากการที่นักเรียนเอาสมการข้างบนกับสมการข้างล่างมาบวกกันถูกไหมคะ จากความสัมพันธ์สมบัติของค่า K ถ้าสมการมาบวกกัน ค่า K จะจับมาคูณกัน แปลว่าค่า เค ดับเบิลยู ของน้ำมีค่าเท่ากับ เค เอ คูณ เค บี ได้ แปลว่าถ้าสมมตินะโจทย์เขาให้ค่า เค เอ สำหรับกรดมา แต่นักเรียนต้องการใช้ เค บี นักเรียนก็สามารถเอาค่า เค เอ มาเทียบกับค่า เค ดับเบิลยู ของน้ำ นักเรียนก็สามารถหา เค บี ได้ โอเคเนาะ ทีนี้พอเรามาพูดถึงค่า เค ดับเบิลยู ของน้ำ สรุปแล้ว เค ดับเบิลยู ก็คือหาจากเอาไฮโดรเนียมคูณไฮดรอกไซด์จะได้ค่า เค ดับเบิลยู ถูกไหมคะ เนาะ ซึ่งไอ้เจ้าค่า เค ดับเบิลยู เนี่ยที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศา มันจะมีค่าเท่ากับ สิบกำลังลบ เอ๊ะ มันจะมีค่าเท่ากับ สิบกำลังลบสิบสี่ แล้วเราบอกว่าน้ำเป็นกลาง แสดงว่าความเข้มข้นของสองตัวนี้มันเท่ากัน ใช่ไหม ดังนั้นอ่ะตอนนี้ ถ้าสมมติครู take ลบ log ใส่ทั้งสองข้างของสมการนี้ ครูก็จะได้เท่ากับ พี เค ดับเบิลยู เท่ากับ P ของก้อนนี้ พี เค ดับเบิลยู ก็ P ก็คือลบ log เค ดับเบิลยู ของน้ำก็คือ สิบกำลังลบสิบสี่ ส่วนฝั่งเนี้ยสองอันนี้มันคูณกันอยู่ สมบัติของ log เนาะ ถูกไหมคะ มันก็คือจับเอาสองตัวเนี้ยมาบวกกัน ครูก็จะได้ P ของไฮโดรเนียมก็คือ pH คูณอยู่เปลี่ยนเป็นบวก P ของไฮดรอกไซด์ก็เรียกว่า พี โอ เอช ลบ log สิบกำลังลบสิบสี่ มีค่าเท่ากับ สิบสี่ แสดงว่าถ้าครูเอา pH มาบวกกับ pH ครูก็จะได้ สิบสี่ นักเรียนจะเอาความสัมพันธ์นี้ไปใช้ อ่ะ ครูยกตัวอย่างโจทย์สักหนึ่งข้อนะคะ เออ สองข้อก็ได้ อ่ะ ตัวอย่างโจทย์เช่น ครูบอกว่าสารละลายไฮโดรไซยานิกเข้มข้น สองจุดห้าคูณสิบกำลังลบหนึ่งโมลาร์ ถามว่ามี pH เท่าไหร่ พอนักเรียนเห็นกรดตัวนี้นักเรียนจะต้องนึกให้ออกว่า อ๋อ กรดตัวนี้มันไม่ใช่กรดแก่ มันเป็นกรดอ่อน เพราะที่เราท่องมาไม่มีตัวนี้ถูกไหมคะ ถ้ามันเป็นกรดอ่อนเวลามันแตกตัวมันก็ต้องเกิดภาวะสมดุล แตกตัวแล้วได้อะไร ได้ H บวกกับ ซี เอ็น ลบ โจทย์อยากรู้ pH นักเรียนจะหา pH ได้ นักเรียนจะต้องรู้ตัวนี้ค่ะ มันแตกตัวแล้วให้ไฮโดรเจนออกมาเท่าไหร่ แล้วนักเรียนเอาความเข้มข้นของไฮโดรเจนไปใส่ลบ log นักเรียนก็จะได้ H บวก ถูกไหมคะ เนาะ โจทย์ให้อะไรมา โจทย์บอกว่าตัวนี้มีความเข้มข้น สองจุดห้าคูณสิบกำลังลบหนึ่งโมลาร์ อันนี้คือความเข้มข้นเริ่มต้น เนาะ แล้วเราให้อะไรกับเรามาอีก โจทย์ให้ค่า K ค่ะ ค่า K ของกรดตัวนี้คือ สี่คูณสิบกำลังลบสิบ แสดงว่ากรดตัวนี้แตกตัวน้อย รู้ได้ไงว่าแตกตัวน้อยก็ สิบกำลังลบสิบ เราบอกว่าตั้งแต่ สิบกำลังลบสาม ขึ้นไปถือว่าน้อย ถ้ามันแตกตัวน้อยนักเรียนก็ใช้สูตรที่ครูสอนไปเมื่อกี้เนาะว่า H บวกเนี่ยหาจาก square root ได้เลย ไม่ต้องเขียนเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงสมดุลละ square root ค่า เค เอ คูณกับ ซี ไอ เค เอ คืออะไร เค เอ ก็คือ สี่คูณสิบ ยกกำลังลบสิบ ซี ไอ คือความเข้มข้นเริ่มต้นก็คือ สองจุดห้า คูณสิบ ยกกำลังลบหนึ่ง สองจุดห้า คูณสี่ ก็เป็น สิบ สิบ คูณสิบกำลังลบสิบเอ็ด ก็จะเหลือ สิบกำลังลบสิบ เพราะฉะนั้น ถอดรูทออกมา มันก็จะได้เท่าไหร่คะ เป็น สิบกำลังลบห้า พอนักเรียนได้ความเข้มข้นของไฮโดรเจนไอออน นักเรียนก็จะสามารถหา pH ได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น pH ของสารละลายจะมีค่าเท่ากับ ลบล็อก สิบกำลังลบห้า ซึ่งมันก็คือ ห้า นั่นเอง ก็จะตอบ ห้า ข้อที่สองนะ กรด เอช เอ เข้มข้น ศูนย์จุดหนึ่ง หนึ่ง โมลาร์ ปริมาตร หนึ่งร้อย แตกตัว ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ให้หา pH และให้หาค่า K เห็นไหมลูก เพราะฉะนั้นหมายความว่ายังไง หมายความว่าเราก็จะต้องไปหา H บวกจากเปอร์เซ็นต์การแตกตัวก่อน เปอร์เซ็นต์การแตกตัว มันคือเอา H บวกที่แตกตัวออกมาได้ เทียบกับความเข้มข้นเริ่มต้นคูณ ร้อย โจทย์บอกว่ากรดตัวนี้แตกตัวได้ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมอันนี้เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง นะ เท่ากับเราอยากรู้ H บวก Ci คือความเข้มข้นเริ่มต้นโจทย์ให้มาแล้วคือ หนึ่ง โมลาร์คูณ ร้อย ดังนั้นนักเรียนก็จะได้ H บวกออกมาก็จะเป็น สิบกำลังลบหนึ่งหาร สิบกำลังลบสอง H บวกคือ สิบกำลังลบสามเนาะโมลาร์เขาให้หาอะไร เขาให้หา pH เพราะฉะนั้น pH ของสารละลายนี้ก็คือลบล็อก สิบ ยกกำลังเอ่อลบสามก็มีค่าเท่ากับ สาม โอเคไหมคะ เนาะ อันนี้คือคำคำตอบที่ หนึ่ง นะคะ ต่อไปคำตอบที่ สอง เขาถามว่าให้หาค่า K ด้วย นักเรียนก็ไปนึกถึงสูตรนี้ได้เลย เพราะว่ามันน่าจะแตกตัวน้อยอ่ะ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์มันแตกตัวน้อยเราก็ใช้สูตร H บวกเท่ากับ square root KACI H บวกเรารู้นี่มันคือ สิบกำลังลบสามถูกไหมคะ Ka อยู่ใน root เนาะ Ci คือความเข้มข้นเริ่มต้นโจทย์ให้มาคือ หนึ่ง โมลาร์นักเรียนยกกำลังสองทั้งสองข้าง นักเรียนก็จะได้ สิบกำลังลบหก root ก็จะหายไป แสดงว่าค่า K ก็คือ สิบกำลังลบหกโอเคไหมคะ อันนี้คือตัวอย่างเนาะในการคำนวณ ดังนั้นกรดเบสใน part ที่หนึ่งอ่ะจะเป็นการพูดถึงนิยามของกรดเบส พูดถึงการแตกตัวของพวกกรดแก่เบสแก่ พูดถึงการแตกตัวของกรดอ่อนเบสอ่อน ซึ่งอย่างที่ครูบอกว่าถ้ามันแก่ไม่มีปัญหา แต่ถ้ามันอ่อนเนี่ยเรียนต้องมาดูว่าโจทย์ให้ข้อมูลอะไรมา ให้เปอร์เซ็นต์การแตกตัวก็หา H บวกได้ ให้เปอร์เซ็นต์การแตกตัวก็หา OH ลบได้ ถ้าให้ค่า K ก็ต้องมาดูว่าแตกมากหรือแตกน้อย ถ้าแตกมากก็ต้องคิดจากสมการเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงสมดุล แต่ถ้าแตกตัวน้อยเราจะถือว่าไอเนี้ยมันแตกออกไปนิดเดียว ความเข้มข้นที่ภาวะสมดุลเท่ากับความเข้มข้นเริ่มต้น เพราะฉะนั้น H บวกจะเท่ากับ square root Ka คูณ Ci ถ้าให้ Kb มาน้อยก็เช่นกันไฮดรอกไซด์ก็หาจาก Kb square root Kb คูณ Ci จบนะ อันนี้คือ part ที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวครูไปต่ออีก section หนึ่ง